สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนามิถุนและราศีมิถุน คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อนๆดูได้ทั้งแบบลัคนาและราศี ถ้าท่านใดจะดูตามราศีมิถุนคือคนที่เกิดระหว่าง สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ ทั้งหมดเป็นการอ่านภาพรวมเท่านั้นอาจจะตรง หรืออาจจะไม่ตรงเลย ขอให้ทุกท่านรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ผู้อ่านเปิดไพ่แล้วเรียบร้อยเกี่ยวกับเรื่องการงาน ขอเริ่มที่ท่านที่ว่างงานก่อนมิถุนที่ว่างงานจะออกหางานทำได้ไหมในช่วงพฤศจิกายนนี้มองว่าได้ค่ะ โดยเฉพาะงานที่เป็นสายอาชีพอิสระ ไปทำมาค้าขาย ไปเป็นคนค้าขาย ไปขายของสินค้าอุปโภคบริโภค ทำธุรกิจหรือไปสมัครงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการสื่อสาร ขายอาหาร ขายสินค้าเครื่องดื่ม ธุรกิจบันเทิง ธุรกิจการสื่อสาร พวกนี้อะไรที่เกี่ยวข้องกับงานสายเนี้ยค่อนข้างที่จะโอเค ส่วนใครที่จะไปสมัครงานสายข้าราชการ หรือมนุษย์เงินเดือนเงินเดือนประจำก็มีโอกาสได้เหมือนกัน แต่อาจจะช้าหน่อยนะคะ แล้วก็อาจจะต้องสมัครหลายที่หน่อย ต้องกระตือรือร้นมากเป็นพิเศษหน่อย เพราะว่าคู่แข่งค่อนข้างเยอะ แต่ว่าคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เหมือนกัน แต่ว่าสายอิสระนะคือโดดเด่นมาก ยังไงก็ขอให้โชคดีกันทุกท่านนะคะ ส่วนคนที่ทำอาชีพอยู่แล้ว มีอาชีพทำอยู่แล้ว สายอาชีพอิสระค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางพบปะติดต่อเจรจาสื่อสารพูดคุยทำข้อตกลง หรือมีการแลกเปลี่ยนสินค้าแลกเปลี่ยนผลิตภัณฑ์หรือแลกเปลี่ยนแนวทางในการทำธุรกิจเพิ่มเติม โอกาสดีๆมาถึงแล้วมีไพ่เดธเข้ามามันคือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ ชาวลัคนามิถุนและราศีมิถุนพฤศจิกายนนี้มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแน่นอน หรือคุณอาจจะได้กลับไปทำธุรกิจที่มันเคยหยุดชะงักงะ <laughs> หยุดชะงักมาจะได้กลับไปเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้ว ไปเจรจาไปติดต่อไปเริ่มต้นธุรกิจไปทำการค้าการขาย มีการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการที่น่าพึงพอใจ มีเกณฑ์เดินทางบ่อยขึ้น คุณจะได้ใช้ความสามารถได้ใช้ทักษะความรู้อะไรค่อนข้างเยอะมากในการจัดการในการเคลียร์สรรพสิ่งอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเยอะมาก ก็อาจจะเหนื่อยสักหน่อยนึง แต่ว่ามันเป็นการแลกมากับความเหนื่อยที่มันคุ้มค่า คุณจะได้รับค่าตอบแทนที่คุ้มค่า ทุกอย่างจะเริ่มฟื้นฟูและกลับสู่สภาพที่กำลังจะเดินหน้าได้อีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับสายอาชีพอิสระต่อไปสายอาชีพข้าราชการและมนุษย์เงินเดือนค่ะ อันดับแรกเลยมีเกณฑ์ที่จะได้ย้ายย้ายที่ทำงานนะคะ ใครที่เขียนย้ายข้ามจังหวัดข้ามอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะได้ย้ายนะคะ เปลี่ยนแปลงที่ทำงานใหม่ ส่วนใครที่ไม่ได้ย้ายไปไหนก็ชีวิตเรื่อยๆค่ะ เริ่มต้นทำงานใหม่ การงานมีการพัฒนามากขึ้น ได้ออกจากเคหสถาน ได้ออกจากสถานที่ตั้ง ไปทำงานที่นั่นที่นี่ ไม่ค่อยได้อยู่กับบ้านแล้วแหละ ช่วงพฤศจิกายนนี้ มีงานใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้ท้าทายความสามารถ ได้หยิบจับงานใหม่ๆ ได้รับผิดชอบงานใหม่ หรืออาจจะเป็นงานเดิมก็ได้ แต่มันมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น มีโปรเจกต์ใหม่ มีโครงการใหม่ มีการเพิ่ม มีการพัฒนามีการต่อยอด แล้วก็เกิดความต่อเนื่องในเรื่องของงานมากขึ้น ไพ่ Tower เนี่ยจริงๆมันคือปัญหาหรือมันคือการทะเลาะเบาะแว้งก็ได้ แต่ผู้อ่านไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะมีบรรยากาศแบบนั้นนะในช่วงพฤศจิกายนนี้นะคะ ผู้อ่านรู้สึกว่า Tower ใบนี้มันมาเหมือนกับว่ามันมาบอกว่าคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง ที่ทำงานหรือแนวงานหรือเอ่อเขาเรียกอะไรอะสไตล์งานของคุณก็ได้ เราอาจจะเป็นสายมนุษย์เงินเดือนหรือข้าราชการเหมือนเดิม แต่ว่าสายงานมันเพิ่ม หรือว่ามันพลิกแพลงได้ไปทำอย่างอื่นประกอบเข้ามา หรือบางคนมีเกณฑ์ได้โยกย้าย ถ้าใครเขียนย้ายเอาไว้ก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นใบ Tower ใบนี้ก็ไม่น่าที่จะมีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง มันคล้ายๆกับสายอาชีพอิสระเลยสายอาชีพอิสระเขาก็มีการเปลี่ยนแปลง เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างเห็นเด่นชัดนะคะข้าราชการแล้วก็มนุษย์เงินเดือนก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างชัดเจนและโดดเด่นเหมือนกัน ขอไพ่ขยายให้กับ Tower หน่อย เนี่ยค่ะ อันนี้ไพ่ขยายให้กับ Tower สักสองใบนะคะ มาเป็นสิบเหรียญแล้วก็มาเป็นหกถ้วย บางท่านมีเกณฑ์ย้ายสูงมากเลย ถ้าใครเป็นข้าราชการแล้วคุณเขียนย้ายมาก่อนหน้านี้นะคะ โอกาสที่คุณจะได้ย้ายกลับบ้านนะ มีสูงมากๆเนี่ยเป็นไพ่ของการย้ายถิ่นฐานนะคะ ย้ายถิ่นฐานในการทำงาน คุณจะได้ไปเริ่มต้นนับหนึ่งนับสองใหม่ในสถานที่ใหม่ๆ หรือย้ายกลับบ้านไปอยู่ใกล้ๆบ้านแล้วก็ได้ไปเริ่มต้นงานใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สายข้าราชการค่อนข้างที่จะโอเคเลย ไอ้ใบ Tower ใบเนี้ยไม่ได้น่ากลัวเลยนะ ผู้อ่านมองว่ามันมาดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ต่อไปเรามาดูการเงินของมิถุนบ้างนะคะ ช่วงพฤศจิกายนนี้การเงินจะเป็นยังไงบ้าง ได้ไพ่ใบเดิมกับงานมาเมื่อกี้นี้ การเงินถ้าออก strength เนี่ยหมายถึงว่าเราจะต้องมีการบริหารจัดการการเงินที่ค่อนข้างละเอียด ต้องบริหารให้ดีๆ เพราะว่าเราจะมีทั้งรายรับและรายจ่ายที่มันที่มันยื้อกันอยู่นะคะ คือรับมาเท่าไหนมันก็จะจ่ายเท่านั้น แต่ว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถในการจัดการเงินได้ดี รู้จักการใช้เงิน รู้จักการเก็บเงิน คือบริหารเงินเก่งอะ ไพ่ใบเดิมอีกแล้ว เมื่อกี้ก็มาอ่ะไหนๆก็ติดกันมาแล้ว นี่ ใบเดิม ใบเดิม โอเค <laughs> ก็ระมัดระวังค่าใช้จ่ายกันละกัน การเงินไม่ถึงกับโดดเด่นมาก แต่ว่าก็มีกินมีใช้ มีพอประทังชีวิต หรือว่าหล่อเลี้ยงชีวิตไปได้ เงินส่วนใหญ่ได้มาจากการงานล้วนๆเลย แล้วก็การเก็บหอมรอมริบ การเก็บออม หรือการจัดแจงการเงินของเราเองนะคะ ใครที่จะลงทุนธุรกิจอะไรเนี่ย ขอให้ไปแบบเล็กๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใจใหญ่มาก เดี๋ยวมันจะเกิดเป็นหนี้สินพันตัวขึ้นมานะคะ ซึ่งมันคือมันยังมีความเสี่ยงอยู่เยอะนะนะกับสภาพแวดล้อมกับอะไรหลายๆอย่าง ก็ขอให้ไปแบบทีละเล็กทีละน้อยก็แล้วกัน การเงินช่วงมิถุนายนนี้จะต้องพึ่งตัวเองเป็นหลักนะคะ ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นค่อนข้างยาก จะต้องพึ่งพาลำแข้งของตัวเองเป็นหลัก จะไปหวังแบบว่าหยิบยืมใครเนี่ยค่อนข้างที่จะ คือต่างคนเขาก็ต่างมีภาระของเขาหรือเปล่านะคะ มันก็เลยอาจจะยากๆนิดนึง หลักๆแล้วคือช่วยเหลือตัวเองนะคะ การเงินของคุณมันจะมาแน่ๆแหละ ในอนาคตคุณจะมีโชคทางด้านการเงิน แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ในระยะใกล้ๆเร็ววันนี้ จะต้องอดทนรอก่อนนะคะ แต่ว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคทางด้านการเงินนะคะ ลาภลอยเข้ามาแล้วนะคะ นี่มันคือไพ่ที่แบบ ทำธุรกิจแล้วก็ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ นี่มันคือไพ่ที่แบบว่าแจ็คพอตรางวัลที่หนึ่งได้เลยนะเนี่ย เป็นโชคของการเงินอย่างมากมายมหาศาลเลย ทั้งโชคแบบลาภลอย ทั้งโชคที่แบบอะไรก็ได้ โชคเกี่ยวกับการงานแล้วมันสร้างเงินมหาศาลให้กับคุณแบบนี้ก็ได้ แต่ว่ามันจะต้องอดทนรอสักหน่อยนึง อดทนรอสักระยะหนึ่ง ระหว่างที่รอเนี่ยจะต้องเซฟ จะต้องบริหารจัดการให้ดีนะคะ ต้องรอบคอบในการใช้จ่ายเงิน ไม่ลงทุนหรือลุ่มหลงไปกับอะไรมากจนเกินไปรู้จักยั้งใจ รู้จักยั้งคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงก่อนๆปีใหม่เนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์ก้อนโตเลยนะ อาจจะมาจากลาภลอยจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค หรือมาจากค่าตอบแทนอะไรบางอย่าง หรือมาจากการทำงาน การลงทุนอะไรของคุณก่อนหน้านี้ไปแล้วก็ได้ โอเค คราวนี้มาดูความรักกันบ้างนะคะ ขอเริ่มที่คนโสดก่อนเลย ชาวมิถุนพฤศจิกายนนี้จะเจอความรักหรือเปล่า มีสัญญาณที่ดีนะคะ ไพ่หนึ่งดาบ มีการอ้าว แต่ทำไมมีเดอะมูนเข้ามา เดี๋ยวนะ ขอเปิด <laughs> ห้าถ้วย แย่แล้วสิ ราชาดาบ ก็อาจมองว่าความรักคนโสดชาวมิถุนเนี่ยยังไม่น่าที่จะมาในช่วงพฤศจิกายนนี้นะคะ ต่อให้ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ไปแอบชอบใคร แต่ เราไม่ได้รับความสนใจจากเขาตอบกลับมา หรืออาจจะกำลังรักเขาข้างเดียวก็ได้ คนที่เข้ามาชอบคุณมีไหม ณ ตรงนี้ผู้อ่านมองว่ามันไม่ได้ถึงขนาดนั้น อาจจะมีคนที่มองเห็นคุณ หรือมีความรู้สึกว่าก็อยากจะรู้จักบ้างแหละ แต่มันยังไม่ใช่การชอบแบบนั้นนะคะ ผู้อ่านมองว่าคุณไม่ค่อยที่จะเปิดใจเองด้วยแหละ หรือคุณมีความพะวง มีความคิดมาก หรือยังมีความไม่สบายใจอยู่ในบางเรื่อง อาจจะเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องชีวิตครอบครัวทั่วๆไป ภาระทั่วๆไปก็ได้ เพราะว่าคุณเป็นราชาดาบ คุณมีภาระเยอะ คุณมีเรื่องให้คิดเยอะ คุณมีเรื่องเครียด มีเรื่องกลุ้มใจเยอะ จนทำให้เหมือนกับว่าเป็นการปิดกั้น การที่จะไปแสวงหาความรักเราไม่ได้มองเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ได้สน เราไม่ได้มีเวลาไปสนใจตรงนั้นเลยอะ ในช่วงพฤศจิกายนคุณมีอะไรให้จัดการในชีวิตทางด้านอื่นค่อนข้างเยอะ หรืออีกมุมนึงคุณยังเจ็บกับความรักครั้งเดิมอยู่ ยังตัดใจกับจากความหลังครั้งเก่าไม่ได้ หรือคุณมองว่าความรักมันสร้างปัญหา คุณยังไม่พร้อมที่จะรับใครเข้ามา หรือบางคนก็แอบนอยรักเขาข้างเดียว เขาไม่เหลียวแล <laughs> ทำนองนี้ สายโสดๆไปก่อนดีกว่านะคะ ดูค่อนข้างเครียดๆอะเรื่องความรักคนโสด คิดถึงแฟนเก่าหรือเปล่า บางคนลืมแฟนเก่ายังไม่ได้ หรือบางทีรักใครชอบใครไปก็เหมือนจะโดนเท เหมือนจะโดนทิ้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบยังไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวก็จะเจ็บอีกทำนองนั้นนะคะ ทีนี้คนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ทั่วๆไป อู้ ได้ไพ่ดีนะคะ สำหรับคนมีคู่ ชาวลัคนามิถุนราศีมิถุน ระวังปัญหาทะเลาะ โอ้ ระวังปัญหาทะเลาะกัน ความไม่เข้าใจกัน หรือความระแวงกันเองนะคะ จริงๆแล้วความสัมพันธ์ของคุณสองคนดีมากๆ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ บางทีจะมีปัญหาเรื่องงาน งานเยอะ งานยุ่ง งานเครียด แล้วก็พานให้เกิดภาวะความเครียดในครอบครัวหรือว่าในชีวิตคู่ ยิ่งคู่ไหนที่อยู่ไกลกันไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ย ต้องระวังความคิด เพราะว่าพฤศจิกาท่านจะรู้สึกระแวงคู่ของตัวเอง รู้สึกคิดมาก แล้วก็มันจะเกิดเป็นการทะเลาะหรือไม่ไว้ใจกันขึ้นมาได้ จริงๆแล้วความสัมพันธ์มันโอเค มันเป็น The Sun แต่เพราะความระแวงหรือเปล่าหรือคิดมาก Devil มันเป็นไพ่ปีศาจ มันเป็นความคิดในแง่ลบ เป็นความคิดมาก เป็นการใส่ร้าย เป็นการเข้าใจผิด แล้วก็มีไพ่ทะเลาะด้วย แล้วก็มีไพ่ของการ การต่อสู้ การแข่งแย่งอะไรพวกนี้นะคะ มันจะทะเลาะกันได้ง่ายๆ อาจจะแบบไม่ไว้ใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สรุปพลังงานโดยทั่วๆไปในช่วงพฤศจิกายนนี้นะคะ ขอสรุปสองใบค่ะ สำหรับชาวลัคนามิถุนและราศีมิถุนเนี่ยสิบไม้ขึ้นมามันเป็นไพ่ของการทำงานหนักนะคะ ทำงานหนักแบกรับภาระเยอะ โดยเฉพาะคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วเนี่ยจะค่อนข้างหนักกว่า คนอื่นๆนะคะ อีกหนึ่งใบ งานเยอะส่วนมากจะเป็นเรื่องของงานมากกว่าค่ะ แต่ว่าภาระเยอะแล้วงานหนักของคุณเนี่ยมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ แล้วก็เลื่อนบันไดไปสู่ขั้นที่สูงขึ้น หลักๆแล้วมันโดดเด่นเรื่องงานนะสำหรับมิถุนในช่วงพฤศจิกายน พอสังเขปประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมตรงไม่ตรงไงอภัยด้วย ส่วนคลิปสามเศร้าเดี๋ยวจะมีแยกให้อีกต่างหาก รอติดตามกันได้นะคะ คลิปนี้ผู้อ่านลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะ สวัสดีค่ะ